สวัสดีค่ะพบกับช่องลูกปัดพารวยนะคะ วันนี้ลูกปัดจะมาให้แนวทางหวยรัฐบาลไทยนะคะ ประจำวันที่ 16 เดือนกรกฎาคม 64 นะคะ เด่นนะคะก็มี 6 5 9 ฟันที่ 6 นะคะ 2 ตัวบนล่างนะคะ ก็มี 55 56 59 66 88 68 เน้นที่ 56 59 นะคะ ส่วน 3 ตัวก็มี 865 668 965 668 นะคะ เป็นเลขที่ไปงานศพย่านะคะ แล้วก็พอดีเห็นเลขที่บนหน้าผากนะคะ ก็เลยนำมาฝากนะคะ ส่วนเลขเด่น 5 ตัวก็มี 9 8 6 1 5 นะคะ แล้วก็นำเลขฝาโลงย่ามาฝากนะคะ 191 นะคะ ให้เป็นแนวทางนะคะ ขอให้เฮงรวยๆนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ